สวัสดีนะครับพวกเรานะครับในช่องพลายแซมซั่นขวัญเมืองนะครับ วันนี้นะครับ อยู่ในโครงการ <coughs> โฆษณาอะไรนะศูนย์การศึกษาเนาะไม่ใช่เนาะ
โคช โคชอาณาจักรครับ
คชอาณาจักรนะครับ วันนี้นะครับ คือวันนี้เป็นวันตรวจสุขภาพของช้างนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้เราจะพา สองพลายของเรานะครับพลายขวัญเมือง กับพลายแซมซั่น
อืม
ของเรานะครับ วันนี้จะพากันไปตรวจสุขภาพก่อน
ไป เอาไปสองเสือกบ่ครับ
วันนี้ไปสองเชือกก่อนนะครับ เพราะว่าธรรมดาของเราก็จะเป็นวันที่9เนาะแต่วันนี้เป็นวันที่8
อืมครับผม ครับพี่ติดงานแม่นบ่ครับ
ครับผมก็เลยว่าเราสองพลายเราไปก่อนเนาะ
อ๋อ ครับ
ทีนี้ก็ พอที่เหลือก็สองขวัญพอจับได้
อ๋อ โอเคครับ
อย่างน้ำอ้อยธันวาแล้วก็บุญส่งใหญ่ตรงไทย ไม่น้อย
แล้ว
คือสองควานเราจับได้เนาะ
มัน ประสงค์ของพี่คือแบบตัวน้อยเป็นหยังคือบ่เอาขึ้นไปพู้นครับ
คือว่าความคิดของผมนะครับ เพราะว่าตอนที่ว่าอยู่ที่ โรงพยาบาลเนาะเขาเรียกว่าโรงพยาบาลแต่ว่ามีช้างไป
ครับ
ตายด้วยโรคเฮอร์ปี้
อ๋อเสียชีวิตอยู่นั่น
ชื่อว่าพลายทองคูณเนาะ
ครับ
ครับก็ ไปล้มอยู่ที่นู้นเนาะ
เราก็ย้านติดเชื้อติดหยังซี้บ่พี่
ครับผมก็เลยว่าไม่กล้าเอาไป
อืม
วันนี้ก็เลยพาเขาว่าถ้าช้างใหญ่นี่คือว่าภูมิต้านทานเขาเยอะใช่ครับก็เลยว่าจะพาสองพลายของเราไปที่เหลือก็ค่อยให้หมอมาตรงนี้เนาะ
ครับ โอเคครับพี่
ครับเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเราไปเอาช้างของเราดีกว่าเนาะ
ไปเงาไปครับ
เอาเง่าไปเง่าไป
ครับผม
เดี๋ยว
ถ้ารถลงไปเด้อ
ไปใส่
ไปลงไปหม้องขึ้นนะ ครับ อืม ไปครับพี่น้องไปเบิ่ง ชีวิตของเราพาเอาขวัญเมืองกับแซมซั่นไปครับ
เพราะว่า ถ้าพูดความเป็นจริงไหมเนาะช้างเล็กนี่ภูมิต้านทานเขาจะมีน้อยเนาะ
อืมครับพี่
ใช่ครับก็เลยไม่กล้า เสี่ยง
ครับ
ที่จะเอาช้างเล็กไป แต่ว่าเราก็เอาแค่ <coughs> สองเชือกนี้แต่เราไม่ได้มีอะไรมากมายครับพอไปถึงก็ เรามีก็ลงปั๊บเราก็เช็คเสร็จกลับมาเลยนะครับ
อืม
คือว่าไม่อยากให้
พวกพี่กันโดนเลยเนาะพี่ครับพี่
มัน ครับผมเพราะว่าถ้าเราไปแต่เช้า ช้างก็ไม่ได้มาเยอะเนาะ
อืมครับ
ใช่ครับ เราต้องไปแต่เช้าหน่อย ถอยถอยถอย ควานก็จะวุ่นวายหน่อยครับเพราะว่ามีอยู่สองเชือกนะครับ
อืมครับพี่
มามามา มา มา
เอา อืม ครับ พี่เล็กของเรากำลังแก้กันมานะครับ เอา
มามา มาโอ้ย มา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  มา มามา มาเฮ้ย มามามา มา
เฮ้ย อืม
นะครับมันจะวุ่นวายหน่อยนะครับเพราะว่า ควานมีคนเดียวนะครับ
อืมครับพี่
แต่ว่าช้างของเราทั้งสองเชือกนี้คือว่าสุดยอดครับ สิบวันนี้บางเซมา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  มา
เฮ้ย เฮ้ยขึ้นไป เฮ้ยขึ้นเลย
มันได้บ่ล่ะ
เมืองเขาก็เขาจะเขาก็ รถนะครับ ทางก็ขึ้นไปแล้วนะครับพี่น้อง ต่อไปก็จะเป็นขวัญเมืองครับ
ขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นไป ใจร่มหน่อยเร็วขึ้น ขึ้นเลย ครับ ตอนนี้ช้างเราก็ได้ขึ้นรถแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปตรวจสุขภาพอยู่นู่นก่อนนะครับเนาะ
อ๋อครับผม
ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับ
ในช่องพลายแซมซั่นขวัญเมืองด้วยนะครับผม สวัสดีครับตอนนี้ของช้างเราก็ได้สองพลายของเรานะครับได้ขึ้นรถแล้วนะครับผมตอนนี้นะครับ ตอนนี้นะครับสองพลายนะครับ พลายขวัญเมืองกับพลายแซมซั่นนะครับวันนี้นะครับก็ไปตรวจสุขภาพนะครับอยู่ที่ โรงพยาบาลนะครับวันนี้นะครับก็ อยู่กับเรานะครับวันนี้นะครับ เนี่ยสองพลายของเราขึ้นรถแล้วนะครับเตรียมทัวร์ที่จะไปตรวจสุขภาพนะครับวันนี้นะครับ ส่วนผู้คุมของเราครับไม่ไปไหนครับไม่ไปไหน น้องกาแฟนะครับน้องกาแฟ มาตรวจสอบสุขภาพแล้วก็มาตรวจยางรถยางอะไรให้ก่อนนะครับก่อนที่จะเดินทางนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นพลายขวัญเมืองนะครับของเรานะครับพลายขวัญเมืองนะครับอยู่ฝั่งนี้นะครับ อีกข้างหนึ่งก็จะเป็นของพลายแซมซั่นเนาะอยู่คนละฝั่งนะครับวันนี้เนาะ ยังไงก็ฝากติดตามฝากช่วยด้วยนะครับใน คอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์นะครับถ้ามีอะไรที่เรา ทำอะไรไม่ถูกก็ให้ คอมเมนต์ได้นะครับคอมเมนต์ได้นะครับคอมเมนต์ได้นะครับ นี่เป็น ควานของพลายบุญชูนะครับพลายขวัญบุญชูนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับมีอะไรมาครับวันนี้
ย่าไปให้กินชูครับ
โอ้
เป็นลำครับ
บุญชูนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปได้ก่อนเพื่อนนะครับ เพราะว่า เราไปได้ก่อนได้เพื่อนนี่ไปได้ก่อนเพื่อน ช้างก็จะไม่วุ่นวายนะครับ ไงก็ฝากด้วยนะครับ ในช่องพลายแซมซั่นขวัญเมืองด้วยนะครับ หรือว่าท่านไหนนะครับต้องการช้างแห่งานนะครับ พิธีมงคลต่างๆนะครับ ก็สามารถนะครับ ติดต่อเราได้เลยนะครับ เพราะว่าบางที สำเนียงอาจจะเพี้ยนไปนะครับสำเนียงอาจจะเพี้ยนไปนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ ในช่องพลายแซมซั่นขวัญเมือง ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ1ไลค์1กำลังใจนะครับ ยังไงก็ขอให้ FC นะครับ ทุกท่านทุกคนนะครับ จงสุขภาพแข็งแรงนะครับ ตลอดปีและตลอดไปด้วยนะครับ ควานเต้ยครับสวัสดีครับด้วยครับควานเต้ยครับ นี่ครับควานเต้ยนะครับควานเต้ยนะครับ เป็นคนละครับนะครับ วันนี้นะครับ ส่วนเราก็จะเป็น ผู้อยู่เบื้องหลังครับ อยู่เบื้องหลัง ทางนี้นะครับ ฝากด้วยนะครับ ฝากด้วยฝากช่องก็
ครับเดี๋ยวผมไปจับ GPS ก่อนครับ
โอ้ จะไปไหนครับจะไปไหนนี่
โรงพยาบาลช้าง
โอ้ แล้วฝากมีอะไรฝากหรือเปล่าครับในช่อง
อ๋อฝากติดตามตั้งจ่องไฟประจงจ่องพระราน้ำด้วยครับผม
โอเคนะครับฝากด้วยนะเนาะ
ครับ ครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ สวัสดีนะครับ